ใส่ oil มาแน่นมาก แทบจะหายไปเลยคือจางไวมาก ได้ความหวานสดชื่นแล้วก็นุ่ม อันเนี้ยคืออร่อยมาก เห็นผลจริงอะไรจริงแบบเกินคาดมาก ขวดเดียวจบเลยไม่ต้องใช้อะไรอื่นๆให้มันแบบว่ายุ่งยาก สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะนัตตี้ค่ะ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแน่นอนคลิปนี้คุณอาจจะเห็นชื่อคลิปแล้วนะคะ นั่นก็คือเป็น My Favorite นะคะ ในประจำเดือน เมษายนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับเดือนเมษายนที่ผ่านมาเราก็จะทราบกันดีนะคะ ว่าเป็นช่วงล็อกดาวน์ของกรุงเทพนั่นเองนะคะ เราก็จะอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นนัตตี้ขอเริ่มที่ Random Favorite ก่อนละกัน คือจำกันได้ไหมคะเมื่อตอนช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยนัตตี้บอกว่านัตตี้ป่วยแล้วก็กินระยะเวลามาค่อนข้างนานแล้วหลังจากที่หายป่วยแล้วเนี่ยก็ยังมีอาการอื่นตามมานั่นก็คือการเป็นริดสีดวงนั่นเองนะคะซึ่งสำหรับนัตตี้เนี่ยการเป็นริดสีดวงคือค่อนข้างชินมากเพราะว่าเป็นบ่อยมากคือมันเป็นโรคที่มันอยู่ในตรงนั้นน่ะคนก็เลยรู้สึกแบบว่ามันน่ารังเกียจแต่สำหรับนัตตี้คือธรรมดามากเพราะว่าสาเหตุหลักๆของการเป็นริดสีดวงเนี่ยก็คือไม่ขี้นั่นเองแล้วด้วยความที่เราขับถ่ายผิดปกติใช่ไหมเราก็ต้องมีตัวช่วยนั่นเองนะคะตัวช่วยของนัตตี้นั่นก็คือตัวนี้เป็น Fiberlax-S นั่นเองนะคะก่อนหน้านี้เขาจะมีกล่องสีเขียวเป็น Fiberlax แต่เนี้ยเป็น Fiberlax-S ก็มีส่วนผสมอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยคือตัวนี้เขาก็เป็นอาหารเสริมนะคะที่มีไฟเบอร์รู้สึกว่าจะเทียบเท่ากับการกินสลัด น่าจะ 6 จาน และความพิเศษของ S เนี่ยก็คือจะเป็นกลิ่นมะม่วงนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าอันเนี้ยคืออร่อยมาก ซึ่งนัตตี้เอามาทำเป็นม็อกเทลก็คือเติมโซดาลงไป มันก็จะได้ความแบบซ่านิดนึง แล้วก็เติมน้ำแข็งเข้าไปแบบว่าช่วงอากาศร้อนๆนะคือแบบดีมาก อร่อยมาก อันเนี้ยช่วยได้เยอะจริงๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายอะไรต่างๆ นั่นเองอะไรแน่นอนนะคะเราอยู่แต่บ้านเราก็แบบว่าดูแต่ซีรีส์ดู YouTube อะไรต่างๆ แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ค่อนข้างเยอะในการทำงานนู่นนี่นั่น ก็ต้องใช้สายตาหนักแน่ๆแล้วก็มีตัวช่วยตัวนี้ค่ะ Lion Smile นะคะ 40EX Gold นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นยาหยอดตาที่ช่วยบำรุงสายตานะคะ มีส่วนผสมของวิตามิน B6 วิตามิน A แล้วก็วิตามิน E นั่นเอง ที่นัตตี้ชอบก็คือมันมีระดับความเย็น อันนี้เป็นการเปิดใจลองครั้งแรกเลยก็คือระดับความเย็นระดับ 5 ซึ่งเย็นมากแต่มันก็ดีมาก ด้วยความที่มันเย็นมากเนี่ย มันก็จะทำให้แบบตื่นเลย แต่บางคนก็จะรู้สึกว่ามันแบบว่าแสบตาไปสักนิดนึงนะ ซึ่งนัตตี้ก็เห็นด้วย แล้วก็อันนี้ดีอย่างก็คือใช้แบบตอนที่ใส่คอนแทคเลนส์ก็ได้หรือไม่ใส่คอนแทคเลนส์ก็ได้นั่นเองอ่ะสำหรับซีรีส์เดือนนี้นะคะ ขอย้อนอดีตกันสักนิดนึงนะคะนัตตี้กลับมาดูก็คือ Sex and the City นั่นเองนะคือนัตตี้อ่ะเคยดู Sex and the City ช่วงประมาณอายุ 20อ่ะมันก็จะแบบอินในระดับหนึ่งแต่พอมาในช่วงอายุที่แตะ 30 เท่ากับแบบพวกนางๆทั้งหลายแล้ว เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอินมากกว่าเดิมเราเข้าใจบทบาทเข้าใจเนื้อเรื่องเข้าใจเนื้อหาที่ซีรีส์เนี่ยพยายามจะสื่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองคือเรียกได้ว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่เป็นตำนานเลย ถ้าใครยังไม่เคยดูนัตตี้ก็แนะนำให้ดูนะเพราะว่าสนุกมากตลกมากจริงๆช่วงนี้นัตตี้ดูการ์ตูน ใน Netflix ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เรื่องหนึ่งที่เขาเอามาลงใน Netflix แล้วนั่นก็คือ Spirited Away นั่นเองนะคะ และเรื่องนี้ก็คือได้รางวัลออสการ์มาแล้ว แล้วก็ดังมากติดอันดับ top ของญี่ปุ่นมายาวนานก่อนที่ Your Name จะมาชิงตำแหน่งไป คือการ์ตูนเรื่องนี้ค่อนข้างเก่าแล้ว แต่ระยะเวลาผ่านไปนัตตี้ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูไม่เก่าเลย มันยังดูทันสมัยการ์ตูนเรื่องนี้ให้อะไรกับคนดูค่อนข้างเยอะมาก มันอาจจะได้มุมมองของแต่ละคนที่ต่างกันแต่นัตตี้รู้สึกว่า มันดูได้ทุกช่วงวัยเลยนั่นเองตั้งแต่เด็กจนโตเลยสำหรับช่อง YouTube ช่วงนี้ที่ติดตามบ่อยๆนะคะนั่นก็คือช่อง Suryaputra Channel นั่นเองนะคะคือ channel นี้มันอาจจะเฉพาะทางสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องศาสนาสักนิดนึงก่อนหน้านี้เขาจะพูดถึงแบบศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่อนข้างบ่อยนะคะแต่หลังๆมาเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของศาสนาพุทธค่อนข้างเยอะ ซึ่งเป็นพุทธในส่วนนิกายมหายานที่นัตตี้สนใจนั่นเอง เหมือนช่องน้องวิวอะ Point of View อะก็เหมือนเขาอ่านหนังสือมาแล้วเขาก็เอามาเล่า แต่สไตล์การเล่าของเขาอะมันจะเปรียบเทียบกับเกมหรือหนังการ์ตูนดราก้อนบอลอะไรต่างๆซึ่งนัตตี้รู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของช่องนี้ดี
ถ้าอธิบายให้ง่ายที่สุดก็เหมือนกับโงกุลเวลาตายแล้วเนี่ยพระเจ้าก็สร้างกายทิพย์ให้ไปอยู่บนสวรรค์ครับ <laughs> นั่นแหละครับคือสัมโภคกาย
ไม่ได้แบบวิชาการจ๋ามากขนาดนั้นมันยังดูมีความตลกมีมุกมีลูกเล่นอะไร อันนึงที่นัตตี้ชอบมากก็คือซีรีส์ในเรื่องของไตรภูมิพระร่วงอ่ะก็คือนัตตี้มั่นใจแหละว่าเขาต้องอ่านไตรภูมิมาในระดับหนึ่งแล้วก็มาเล่าถ่ายทอดได้แบบ มันดูสนุกแล้วก็น่าติดตามดีนั่นเอง มาต่อเนื่องกันต่อกับศาสนาพุทธในนิกายมหายานนะคะ ขอแนะนำช่องนี้เพราะว่านัตตี้รู้จักกับเจ้าของ channel เป็นการส่วนตัวนะคะ นั่นก็คือช่อง channel ว่าแสงเพลิงสุดท้ายนั่นเอง บอกก่อนว่าเป็นหลวงพี่ที่นัตตี้รู้จักท่านเนี่ยเป็นพระมหายานนะ ก็จะทำอะไรพวกนี้ได้ ใน channel ของแสงเพลิงสุดท้ายเนี่ยก็จะมีเพลงแทบจะทั้งหมดเนี่ย 90% เลยคือเป็นเพลงมหายาน แล้วก็จะมีภาพประกอบเป็นการ์ตูนอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีคำบรรยายคำอธิบายไว้
六方如来殊胜者，转成名号至西方。
เพลงมหายานมันจะให้ความรู้สึกแบบเบาโล่งสบายแล้วก็แบบซาบซึ้งมากๆ ซึ่งนัตตี้ชอบฟังเพลงมากๆในเพลงของแบบว่าแนวพุทธทางมหายานค่อนข้างเยอะทั้งที่ไม่รู้ความหมายนะ แต่รู้สึกว่าเพลงมหายานน่ะเขาจะมีสไตล์ที่คล้ายๆกัน คือรู้สึกแบบว่ามันรู้สึก feeling ที่มันดีมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจในด้านของพระพุทธศาสนาในนิกายมหายานนัตตี้ก็แนะนำนะคะ น้ำหอมสำหรับเดือนเมษายนนะคะ ต้องเป็นอันนี้ Marc Jacobs นะคะ Daisy Daze นั่นเองค่ะ เป็น Limited Edition นะคะ ออกมาด้วยกันทั้งหมด 4 กลิ่นนัตตี้ชอบขวดมากเลยขวดมันก็จะเป็นสไตล์ของ Marc Jacobs Daisy แหละ แต่อันนี้มันจะเป็นสีแบบส้มๆ peach peach ซึ่งแบบสวยดี อันนี้มันจะเป็นกลิ่นแนว Aromatic Fruity นะคะ ซึ่งอันอื่นๆอีก 3 กลิ่นที่เหลือเนี่ยจะเป็น Floral Fruity หมดเลย กลิ่นของเขาเนี่ยจะเปิดมาด้วยส้มแมนดารินนะคะ แล้วก็ตามด้วย Mirabelle Mirabelle เนี่ยนัตตี้ไปหาข้อมูลมาก็คือลูกพลัมเหลืองนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะคะก็ปิดด้วยมาร์กนั่นเอง คือมันได้ความหวานสดชื่นแล้วก็นุ่มไม่แหลมจนเกินไปนั่นเองนะคะ เป็นกลิ่นที่ฉีดง่ายฉีดได้ในเรื่อยในช่วงซัมเมอร์ แล้วก็การกระจายตัวของกลิ่นเนี่ยกำลังดีนะคะ ไม่แบบฉุนมากจนเกินไป แล้วก็ความติดทนเนี่ยนัตตี้ให้สักประมาณ 6 ชั่วโมง คือในช่วงที่เราอยู่บ้านบ่อยๆ หรือ work from home เนี่ยนัตตี้รู้สึกว่าการลุกขึ้นมาฉีดน้ำหอมในกลิ่นที่แบบแนวสดชื่นเนี่ยมันทำให้ feeling ในวันนั้นของเรามันรู้สึกดีขึ้นมาได้จริงๆนะ ตอนนี้เท่าที่นัตตี้เห็นที่มีขายแล้วก็ราคาดีมากที่สุดนะคะนัตตี้แนะนำ King Power ออนไลน์เลย ราคาถูกมาก ราคาถูกจนแบบ เฮ้ย ฉันอยากได้อีกขวดหนึ่งเลยอะ cleansing ที่เรียกได้ว่าใช้อยู่ตัวเดียวเลยตลอดทั้งเดือนนะคะ จริงๆ คาบเกี่ยวมาตั้งแต่เดือน น่าจะเดือนมีนาคมแล้ว Fundamental นะคะ Acne Care Cleansing Jelly อากาศมันค่อนข้างร้อนเราก็อยากล้างหน้าอะไรที่มันรู้สึกมีความเอียดนิดนึงนะ เพราะส่วนนี้เขาแนะนำสำหรับคนที่เป็นสิวหรือว่าผิวมันนั่นเองตัว Acne Care เนี่ยมันจะมีสารสกัดจาก Green Tea แล้วก็มี Salicylic Acid สามารถนวดตอนหน้าแห้งเพื่อล้างคราบกันแดดหรือ makeup อะไรต่างๆ ก็ได้แต่ปกตินัตตี้จะใช้ล้างพวกครีมกันแดดเป็นหลัก ใช้ล้างหน้าปกติตอนที่หน้าเปียกๆแล้วก็ได้ สามารถล้างได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยคือแบบคุ้มมากขวดเดียวจบเลยไม่ต้องใช้อะไรอื่นๆให้มันแบบว่ายุ่งยากมากมาย เข้าช่วงซัมเมอร์นะคะ แน่นอนเราต้องใช้ whitening ค่ะ whitening ที่นัตตี้ใช้ก็คือตัวนี้ค่ะ Fundamental นะคะ White Glow Advanced Serum นั่นเอง อันนี้รู้สึกว่าจะแบบราคาแพงที่สุดของ Fundamental เลยนะ ตัวนี้นะคะส่วนผสมหลักๆ ก็คือมี Alpha Arbutin 2%นะคะ แล้วก็ Brightening แล้วก็มี Lactate แล้วก็ Lactic แน่นอนนะคะ มี niacinamide อีก 5%แล้วก็มี Licorice อีก 1%นะคะ เพราะฉะนั้นขวดนี้ครบเลย นอกจากเป็น whitening ด้วย antioxidant ด้วย แล้วก็มีสารแบบว่าเติมความชุ่มชื้นอื่นๆ ที่เขาใส่มาด้วย คือเนื้อเขาบางเบามาก ไม่รู้สึกถึงการเพิ่ม layer อะไรต่างๆ ลงไปที่ผิวเลย แต่เป็น whitening ที่รู้สึกถึงความแบบว่าชุ่มชื้นจริงๆ นัตตี้ใช้มาตั้งแต่ช่วงเดือนน่าจะมีนาคม ก็รู้สึกว่ารอยต่างๆ คือดีขึ้นมาก เอาเป็นรอยดำที่สังเกตง่ายๆ เห็นชัดๆนะ แทบจะหายไปเลย คือจางไวมาก ไม่นับรอยใหม่ๆที่เพิ่งเกิดขึ้นมานะ แต่ต้องบอกก่อนว่านัตตี้ยังคงใช้เรติน A ที่เป็นกรดวิตามิน A อยู่ เพราะฉะนั้น 2 ตัวเนี้ยมันก็จะมาช่วยเหมือนแบบว่าเสริมฤทธิ์การ boost ผิวให้มันแบบว่าลดเลือนริ้วรอยได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ไม่ได้พึ่งตัวนี้ตัวเดียวนั่นเองนะคะ อีกอันนึงนะคะเป็น First Serum นะคะของแบรนด์ไทยอีกเช่นเดียวกัน Cute Press นะคะ First Step Ceramide Serum นั่นเองเขามีคำว่า ceramide แต่พอเราพลิกไปดูส่วนผสมแล้วเนี่ยมี ceramide จริงแต่เป็น ceramide NP แค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็อยู่ในลำดับท้ายสุดคำเคลมที่ว่าช่วยในเรื่องของการ skin barrier เนี่ยนัตตี้บอกเลยว่าไม่เห็นผลนะคะ แต่พอไล่ไปดูส่วนผสมอื่นๆเนี่ยเขาก็มีแบบว่าวิตามิน B3 วิตามิน B5 นะคะสารสกัดจากยีสต์ใบบัวบกสาหร่ายสีน้ำตาล แล้วก็ไฮยาลูรอนด้วยนั่นเองเป็น pre serum จริงๆ เพราะบอกว่าช่วยเติมความชุ่มชื้น ลดอาการระคายเคืองปลอบประโลมผิวอะไรต่างๆ ได้ในขวดเดียวนะและเนื้อของเขาเนี่ยก็คือเป็นเนื้อเจลที่มีความบางเบานะคะ ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่าย แต่ให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดี ถ้าใครที่เป็นคนผิวมันหรือไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหนะนะคะนัตตี้ก็แนะนำให้ใช้ตัวเนี้ยแทนมอยเจอไรเซอร์ไปเลยนัตตี้เนี่ยจะชอบใช้ในช่วงตอนกลางวันมากนั่นเอง ข้อเสียสำหรับตัวนี้ก็คือมีน้ำหอมกับน้ำมันหอมระเหยมาร์คที่ใช้มาตลอดทั้งเดือนเมษายนอภัยภูเบศรนะคะ ผักเบี้ยใหญ่ Soothing Overnight Mask ผักเบี้ยใหญ่เนี่ยเขาเป็นวัชพืชคล้ายๆตระกูลเดียวกับคุณนายตื่นสาย เขาจะมีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E มีสาร antioxidant ด้วย แล้วก็เป็นสารที่นิยมมากในแบรนด์เครื่องสำอางเกาหลี ถ้าเราไป search ตัวส่วนผสมเนี่ยจะเห็นเลยว่าแบรนด์เกาหลีใช้กันเยอะมาก หลักๆของกระปุกเนี่ยนอกจากมีส่วนผสมของผักเบี้ยใหญ่แล้วก็จะมีใบบัวบกข้าวหอมมะลิน้ำมันงาขี้ม่อนซึ่งใส่มาเยอะกว่าผักเบี้ยใหญ่อีกค่ะแล้วก็มีสารสกัดจากรากบัวด้วยก็มีเปปไทด์อย่างตัวเมทิซิลด้วยนั่นเองแต่ใส่มาท้ายสุดเลยรวมๆก็คือฟื้นฟูผิวปลอบประโลมผิวต้านอนุมูลอิสระนั่นแหละเติมความชุ่มชื้นแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้นิดๆหน่อยๆเขาก็จะแนะนำว่าให้ลงไว้ท้ายสุดนะที่รู้สึกว่าพอเราลงไว้ท้ายสุดเนี่ยรู้สึกว่ามอยเจอไรเซอร์เซรั่มอะไรต่างๆที่เราลงไว้ก่อนหน้าเนี่ยมันซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วตัวเนี้ยบอกเลยเลยว่าเคลือบผิวได้ดีมาก ถึงชื่อมันจะเป็น overnight mask แต่นะที่รู้สึกว่าใช้ตอนกลางวันก็ได้นะ ต้องบอกก่อนว่าใช้ในวันที่ไม่ต้องทากันแดดหรือว่าแต่งหน้า ด้วยความที่เนื้อเจลมันเคลือบผิวค่อนข้างดีเนี่ยมันก็จะเกิดขุยได้ถ้าเราลงกันแดดต่อหรือลงเมคอัพต่อนั่นเองนะคะ ถ้าวันไหนแบบอยู่บ้านเฉยๆนะตี้ก็จะใช้อันเนี้ยแทนมอยเจอไรเซอร์ไปเลย แน่นอน whitening มาเยอะแล้วไม่ทากันแดดคือจบเลยนะคะ Allie นะคะ Nuance Change UV Protector Gel นั่นเอง เขาเป็น generation ที่ 3 แล้วนะคะ ซึ่งเขามีเทคโนโลยีก็คือ Friction Proof เนี่ยที่มันจะช่วยในเรื่องของการลดอาการเสียดสี ลดการหลุดร่องของกันแดด แล้วก็ทนน้ำทนเหงื่อได้มากยิ่งขึ้น รุ่นนี้ความพิเศษของเขาก็คือจะมีกลิ่นนะคะ แล้วก็มีเป็นเนื้อสีที่เป็น base ใช้ในเรื่องของการ tone up ผิว Bright White เนี่ยจะออกเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ ส่วน Rose Chaire เนี่ยก็จะออกเป็นแบบว่าสีชมพูพีชสักนิดนึงเนื้อรุ่นใหม่เนี่ยพอทาลงไปแล้วเนี่ยมันแตกตัวเป็นน้ำเลยแล้วรู้สึกถึงความชุ่มชื้นถึงความฉ่ำเลย แล้วก็เซตตัวแล้วให้ finish แบบฉ่ำกำลังดี เป็นกันแดดที่เหมาะกับใช้แบบว่า everyday look ประจำวัน ถ้าแบบว่าใครต้องไปเผชิญแบบ outdoor นะตี้ว่าอันนี้ไม่น่าจะเหมาะนะคะ ไปดูตัวอื่นดีกว่า ตัวแรกขอพูดถึงตัวนี้เลย Yves Rocher นะคะ Repair Oil Very Dry Hair นั่นเองค่ะ ก็คือ oil ใส่ผมที่ใช้เป็นทรีทเมนต์ก่อนที่เราจะสระผมนั่นเอง ใส่ oil มาแน่นมาก เท่าที่นัตตี้ดูนะ ก็มีแบบว่าเมล็ดดอกทานตะวัน ผักกาดละหุง jojoba oil ต้น borage นะคะ แล้วก็น้ำมันบาบาสุดนั่นเองวิธีการใช้ของเขาเนี่ยก็คือเท
Okay.
oil ลงมานะคะ แล้วก็ลงไปตอนที่ผมแห้งๆเนี่ยทิ้งไว้สัก 10 นาทีนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปสระผมอีกทีนึงนั่นเอง ถ้าใครผมค่อนข้างมันนัตตี้แนะนำว่าอย่าลงเยอะจนเกินไป อย่างนัตตี้เนี่ยเทใส่มือเหยาะสักประมาณ 10 10 ครั้งก็คือพอแล้ว ถ้าใช้มากกว่านี้นัตตี้รู้สึกว่าหัวมันเหนียวมากจนเกินไป แต่ก็แนะนำว่าให้ลงเฉพาะแค่ที่ปลายผมนะคะ ไม่ต้องลงไปทั้งหัวนะ หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าผมมันแบบว่าลื่นผิวสลวยแล้วก็รู้สึกถึงความชุ่มชื้นได้เลยนั่นเอง เป็นแชมพูที่เรียกว่ารัก love แล้วก็เห็นผลจริงอะไรจริงแบบเกินคาดมาก Show Hair H Regrowth Shampoo นั่นเองค่ะอันนี้นัตตี้ได้มาจากถุงตอนไปร่วมงาน EVEANDBOY นะคะ เป็นแบรนด์ของคุณหมอเอิงนั่นเอง ซึ่งตัวจริงคุณหมอเอิงคือผมสวยมากสำหรับสารสกัดเด่นๆที่เขาพูดถึง 2 ตัวนะคะ ที่แบบว่าชูโรงในขวดนี้เลยนั่นก็คือเป็นตัว Redensyl นะคะ ที่มีการทดลองแล้วว่าเทียบเท่ากับยา minoxidil เนี่ยให้ผลถึง 2 เท่าเลยนั่นเอง ส่วนสารอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ Procapil นั่นเอง Procapil เนี่ยก็จะประกอบด้วยสารอีก 3 ตัวนะคะ ที่ทำหน้าที่รวมกันหลักๆ ที่เขาเด่นๆเลยก็คือจะช่วยลดตัว DHT นั่นเอง ตัว DHT เนี่ยก็คือเป็นน้ำมันส่วนเกินนะคะที่เกิดจากฮอร์โมนเพศชาย เพราะว่าสาเหตุหลักๆที่เกิดจากปัญหาผมร่วงเนี่ยเกิดจากน้ำมันหรือว่าฮอร์โมนเพศชายที่มันมากจนเกินไป นอกจากนั้นนะคะก็มีสารสกัดอื่นๆที่อัดมาแน่นมาก แล้วก็เป็นสารสกัดที่นิยมมากๆในพวก hair care ที่ลดอาการขาดหลุดร่วงของหนังศีรษะอะไรต่างๆนะคะ ก็มีพวกแบบวิตามิน B5 น้ำมันอาร์แกนโรสแมรี่ชะเอมเทศ มะกรูดโสมใบย่านางสาหร่ายสไปรูลีนาดอกอัญชันใบฝรั่งรากหม่อนโปรตีนถั่วเหลืองคาเฟอีนคาเนทีนนั่นเองคือแบบเยอะมากอ่านจนเหนื่อยเลยจ้ะทำไม่ใส่สาร SLS ด้วยแล้วก็ไม่ใส่ซิลิโคนด้วยค่า pH อยู่ที่ 5.5 นะคะ แล้วก็เขาใส่ตัว PHA มาด้วย ช่วยในเรื่องของการ exfoliate ทำความสะอาดหนังศีรษะ เขาเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดหนังศีรษะเป็นหลัก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนังศีรษะเราสะอาดหรือสุขภาพดีแล้วเนี่ย ผมของเราก็จะดีตามมานั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่นัตตี้ชอบก็คือกลิ่นของตัวนี้กลิ่นของตัวนี้น่าจะเป็นกลิ่นจากโรสแมรี่แหละ เพราะใส่โรสแมรี่มาค่อนข้างเยอะ หลังจากที่นัตตี้ใช้มาในระยะเวลาตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยนัตตี้รู้สึกได้เลยว่าผมเราร่วงน้อยลงไปเยอะมากนั่นเอง แล้วก็สุขภาพของหนังศีรษะดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ความมันของหนังศีรษะเนี่ยลดน้อยลงนั่นเอง เท่าที่นัตตี้เห็นตอนนี้มีขายที่ Eve and Boy นะคะ แล้วก็ Official ของเขาใน Shopee รู้สึกจะมีนะ ไปหาดูกันได้อะไรนี่นะคะก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะสำหรับ My Favorite ประจำเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรอยากพูดคุยเพิ่มเติม หรือว่าใครมีอะไรที่ชอบคล้ายๆกัน หรือว่ามีอะไรที่แบบเด็ดๆโดนๆอยากจะแนะนำให้นัตตี้ได้ลองใช้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ